สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว CE28 ตัวนี้เป็นล้อใหม่สั่งทำสีพิเศษ นะครับ ลูกค้ามีความประสงค์อยากได้ล้อเป็นสีโทนดำนะครับก็เลย ทางร้านก็เลยจัดเป็น สีดำ แล้วก็ขอบด้านขอบเงานะครับส่วนก้านจะเป็น สีด้านนะครับเป็นแล้วก็ขอบเนี่ยเป็นขอบไดนะครับขอบไดเงานะครับ ตัวนี้เป็น CE28 สเปคทั่วไปเลยครับ18 นิ้ว 9 นิ้วครึ่งนะครับจริงๆจะมีอยู่4ใบนะ นี่4ใบนะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบ18กว้าง9นิ้วครึ่ง4ใบนะครับใส่เป็นรถน่าจะเป็น Mitsubishi EX นะครับ ตัวล้อนะครับตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับส่วนตรงนี้ จะเป็นสีด้านยิงทรายนะครับสีดำด้านยิงทรายนะครับซึ่งมองดูดีๆจะมีเกล็ดสีดำด้านจะมีความด้านแล้วก็จะมีทรายอยู่นะครับ ทรายเดิมยังอยู่นะครับเราไม่ได้ทำการลบทรายเดิมออกนะครับ สวยมากๆเลยนะตอนนี้เป็นสเปค5รู114นะครับ ล้อชุดนี้พร้อมทำสีนะครับอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับจบทุกอย่างแล้วนะครับไม่ต้องเสียตังค์อะไรเพิ่มแล้วนะครับ หรือลูกค้าอยากได้ล้อแบบไหน limited ยังไงสั่งทำสีเป็นล้อใหม่สั่งทำสีได้เลยนะครับ สวยมากๆเลยนะ ให้ไปดู3ใบนะครับ ขอบจะเป็นขอบดำเงาเลยนะครับเป็นขอบไดเงาเลยนะเนี่ยเงามากๆนะครับ แล้วก็ก้านก็จะเป็น ตัวนี้เราเอาล้องานเทียบแท้มาเลยนะครับมาเอางานเทียบแท้มาทำซึ่ง มิติมันจะค่อนข้างที่จะสวยนะครับก้านมันจะแบนนะครับ และในส่วนของขอบไดเนี่ยมันจะมีมิติอยู่ประมาณ2นิ้วกว่านะครับซึ่งมันลึกมากๆนะครับ ใส่กับรถเก๋งรถกระบะอะไรก็ได้นะครับที่แปลงเป็น5รูแล้วได้หมดนะครับ เผื่ออยากมีใครที่แบบสนใจแนวนี้นะเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ สวยมากๆถ้าทำสีแบบเดียวถ้าเกิดมีล้ออยู่แล้วนะครับทำสีตัวนี้อยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ สวยมากๆเลยนะ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ ไม่อยากเหมือนใคร สอบถามที่ผมได้เลยนะครับ นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 0945409999 สวัสดีครับ
Perfect.